แย่แล้ว ลุงจาง เป็นอย่างไรบ้าง ข้าไม่เป็นอะไรขอรับ แต่ว่าดาบของข้ามัน พลังวิญญาณไฟนี้ช่างวิเศษจริงๆ ลุงจาง ท่านมีวิธีไหนที่จะทำให้มันพ่นไฟได้อีกหรือไม่ อะไรนะ ตอนนี้ลุงจางของเจ้ายังไม่อยากตาย ฮ่า ข้าคิดออกแล้ว ลุงจาง มาเริ่มกันเถอะ ท่านแน่ใจเหรอ แน่นอน นี่แหละ เฮ้ย เจ้ากิ้งก่า ลูกของเจ้าอยู่ในมือของข้าแล้ว เอ๋ พ่นไฟแรงขนาดนี้เลยเหรอ ข้าไม่ได้ตั้งใจทำให้ไข่ของเจ้าตกสักหน่อย เจ้าคงจะโกรธข้ามากสินะ ตอนนี้ถึงตาของข้าแสดงบ้างแล้ว ไป ขาตั้งโบราณ สุดยอดมาก คุณชายซูเป็นอย่างไรบ้าง ข้ารู้สึกว่าจู่ๆไฟมันก็ใหญ่ขึ้นมา คุณชายซูรีบหลบเร็ว ลุงจางอย่าตกใจ ตอนนี้ข้าใกล้จะเก็บมันได้แล้ว คุณชายซูขาตั้งโบราณนี้มันแปลกมาก เอาละเรียบร้อยแล้ว ว้าว นี่คือแกนภายในของสัตว์ร้ายกิ้งก่าไฟใช่ไหมน่ะ